สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีมังกร กับชาวลัคนามังกร ในเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือน พฤศจิกายน ให้เข้าไปที่ playlist ในหน้าช่องหลัก แล้วก็ไล่ดูนะคะ หรือกดดูที่ใต้คลิปก็ได้ ให้ไปที่หน้าช่องหลักหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ แล้วไปที่ playlist นะคะ หรือไม่ก็กดดูที่ใต้คลิปก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ไพ่ ทาโร่ในการเปิดทำนายดวงชะตาชาว ราศี มังกรกับชาวลัคนามังกรในเดือนธันวาคม คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่ 16 มกรา จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 มกราจนถึง 15 กุมภาพันธ์ สามารถใช้ดูได้ทั้งราศีมังกรกับชาวลัคนามังกร ท่านใดที่ต้องการดูดวงย้อนหลังนะคะ ก็ให้ไปที่ playlist นะคะ ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงที่เป็นดวงชะตาของท่านจริงๆอ่ะ สำหรับคนที่ต้องการดูดวงแบบดวงที่เป็นดวงชะตาของท่านจริงๆอ่ะ ให้แอดไลน์มาติดต่อค่ะ อันนี้ก็จะใช้ไพ่ออราเคิล ไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงในเดือนธันวาคมนะคะ ชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกร ในเดือนธันวาคมเนี่ยงานที่ท่านน่ะอดทนทำมานานเนี่ย ผลงานที่ท่านน่ะอดทนทำมานานแสนนานเนี่ย มันกำลังจะ ได้รับผลรางวัลผลตอบแทนที่ท่านอดทนมานานเนี่ยจะมี ผล ท่านจะได้รับคำชื่นชม ท่านจะได้รับคำชื่นชมจากผู้คนทั้งหลาย จะมีผู้คนมากมายให้ความชื่นชม ในความสามารถที่คุณทำ ผลงานที่คุณอดทนลำบากทำมานานเนี่ย2 ปี 3 ปีเนี่ยผลงานที่ท่านอดทนทำมานานตั้ง3 ปีสิ่งที่ท่านอดทนทำมานาน3 ปีเนี่ยจะได้รับคำชื่นชมจากผู้คนทั้งหลาย ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะได้รับผลประโยชน์ได้รับเงินทองจากคนอายุน้อยกว่าสิ่งที่ท่านอดทนทำงานหนักมานานเนี่ยมันจะเห็นผลสมประสงค์ ท่านมีดวงจะได้เงินจากลูกค้าคนอายุน้อยกว่าท่านจะหาเงินได้จำนวนมากซึ่งเป็นเงินที่ท่านได้มาจากคนอายุน้อยกว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยงานที่ท่านน่ะอดทนทำลำบากตากตำเหน็ดเหนื่อย แบบงานที่ท่านอดทนทำมานานน่ะมันจะเริ่มเห็นผลสำเร็จผลที่ ท่านรอคอยอ่ะมันจะสำเร็จ แต่ท่านจะต้องระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย จากการติดเชื้ออาจจะติดเชื้อโรคเชื้อไวรัส สารพิษ สารเคมีชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกรนะท่านจะต้องระมัดระวังการติดเชื้อโรคการได้รับสารพิษจนทำให้มีปัญหาทางด้านสุขภาพตามมา จังหวะในเดือนธันวาคมนี้ คนที่คิดร้าย คนที่เป็นศัตรู คนที่คิดร้ายจะได้รับกรรมตามสนอง คนคนนั้นจะดวงตกหนักมาก เขาจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งแย่ๆที่เคยทำกับคนอื่น บาปกรรม เวรกรรม สิ่งไม่ดีที่คนคนนี้เคยทำกับคนอื่นเนี่ย จะได้รับการตอบสนอง ท่านจะได้รับความเป็นธรรมจากคนรอบข้าง จากเพศตรงข้าม คนที่เคยทำร้ายจิตใจท่าน คนที่คิดร้ายท่าน เขาจะได้รับความพ่ายแพ้ หากท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่ ท่านจะได้เจอหมอเก่งเก่งมารักษา สำหรับท่านที่ เป็นนักเรียนนักศึกษายังเรียนหนังสืออยู่ ยังแบบเตรียมสอบอยู่เนี่ย จะเป็นช่วงที่ท่านน่ะมีความสับสนใจอย่างมาก ท่านจะมีความสับสนใจอย่างมากตรงที่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเรียนอะไรดี ท่านอาจจะอยากเป็นหมอ แต่ท่านก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่น่าจะเป็นหมอได้ เพราะว่าท่านอ่ะไม่ใช่คนเรียนเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยเกิดความรู้สึกสับสน ระหว่างสิ่งที่อยากจะเรียนกับสิ่งที่เรียนได้ ท่านอาจจะอยากเป็นแพทย์ อยากเป็นครู แต่สิ่งเนี้ยมันทำให้ท่านสับสน เพราะท่านรู้ดีว่าความสามารถของตัวเองไม่มากพอที่จะเรียนแพทย์ เรียนวิศวะได้ แต่ถึงยังไงการงานของท่านจะถูกผลักดันจนประสบความสำเร็จอย่างมาก งานของท่านเนี่ยจะได้รับการผลักดันจนประสบความสำเร็จ ท่านจะได้รับโอกาสอันดีงามเข้ามา จะได้รับโอกาสอันดีงามเข้ามาเกี่ยวกับการทำการค้าการลงทุนทางธุรกิจ ความปรารถนาทางด้านธุรกิจของท่าน จะประสบความสำเร็จ ความรุ่งเรืองจะเข้ามา ธุรกิจการงานของท่านน่ะจะผลิดอกออกผลอย่างน่ามหัศจรรย์ ธุรกิจที่ท่านเคยลงทุน การเล่นหุ้น การลงทุน ท่านจะได้รับผลประโยชน์อย่างมาก หากในอดีตท่านเคยลงทุนทำธุรกิจ หรือการซื้อหุ้น หรือการทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ย ในเดือนธันวาเป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่เคยลงทุนไป ท่านอาจจะเคยลงทุนปลูกผลไม้ ปลูกทุเรียน ปลูกมะละกอ ในเดือนธันวานี้ สิ่งที่ท่านอดทนทำงานหนัก สิ่งที่ท่านลงทุนลงแรงลงสติปัญญาไปเยอะ จะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างดีเยี่ยม ธุรกิจที่ท่านเคยลงทุน ธุรกิจที่คุณเคยลงทุน ธุรกิจที่คุณเคยลำบากในการทำมาหากิน มันจะประสบความสำเร็จ จะมีคนอิจฉาในความสามารถของท่าน สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย ท่านจะได้เจอรักครั้งใหม่ คนคนนี้เป็นคนพูดน้อย นิสัยสุภาพถ่อมตัว ท่านจะมีโชคดี ถ้าท่านเข้าหาเพศตรงข้าม ในลักษณะเพื่อน ไม่ก้าวร้าว ไม่ทำให้เขากลัว ท่านจะมีโชคดีในด้านความรัก ท่านจะได้เจอเพศตรงข้ามที่จิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่นิสัยดีท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกับคนใกล้ชิด มีดวงที่ท่านจะได้ทะเลาะกับเพศตรงข้าม ทะเลาะกับผู้ชาย ทะเลาะกับผู้หญิง ท่านจะมีความสนใจในเรื่องการทำธุรกิจตัวใหม่ๆ การเดินทางไปทำงานเมืองนอก การเดินทางไปทำงานไกลๆ ท่านอาจจะอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากจะเดินทางเพื่อไปทำงานในเมืองหลวงสิ่งนี้มันก็ไม่แปลก แต่ว่าท่านจะต้องระมัดระวังไว้ด้วยว่าในช่วงเดือนธันวาจะมีคนไม่ดี คนที่ประวัติไม่ดี คนไม่ดี คนที่ประวัติไม่ดี เข้าหาตัวท่านค่อนข้างเยอะ สิ่งนี้ท่านจะต้องระมัดระวังให้มาก แต่ถึงยังไงคุณก็มีโชคดีทางด้านความรัก คุณจะได้คนที่พูดน้อยสำรวมแล้วก็คนที่ถ่อมตัวพูดน้อยเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะเข้ามาเป็นคนดูแลท่าน มาเป็นผู้ช่วยท่าน มาคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหาร การสร้างฐานะ ชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมเนี่ย ท่านค่อนข้างจะเครียด หมกมุ่น วิตกกังวลในเรื่องการสร้างฐานะ ทำยังไงถึงจะมีฐานะมั่นคงนะคะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะคะ คุณคาดหวัง ความสุข สิ่งที่คุณปรารถนาในจิตใจนั่นก็คือคุณอยากมีความสุขสนุกสนานอยากสุขภาพดีอยากมีความสุขอยากสนุกสนานอยากร่าเริงแจ่มใส ท่านมีความรู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมามันได้พรากความไร้เดียงสา ความสุขความหม่นหมองเข้ามาแทนในอดีตท่านเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแต่จากที่มันมีปัญหารุมเร้ามาหลายปีมีเรื่องเครียด มีปัญหารุมเร้ามีปัญหาวุ่นวายหลายๆอย่างท่านรู้สึกกดดันรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันหมองมัวท่านไม่อยากให้ชีวิตของท่านเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรอกเพราะว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาเนี่ยคือท่านเป็นคนนิสัยเหมือนเด็กท่านอยากจะใช้ชีวิตด้วยความรักท่านอยากจะมีความรักท่านเป็นคนที่มองโลกสดใสและร่าเริงท่านอยากจะมีความรักอยากจะมีความรักดีๆอยากจะสมหวังในความรักแต่ท่านไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ท่านเผชิญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าชะตากรรม ชะตากรรมมันจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถแยกออกว่าอันไหนเป็นเรื่องดีอันไหนเป็นเรื่องไม่ดีสิ่งใดที่ท่านควรทำสิ่งใดที่ท่านไม่ควรทำอย่างยิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมมาให้คุณเนี่ยเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกคุณรู้ตัวนะว่าคุณมีเสน่ห์กับคนที่อายุน้อยกว่ามากท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนที่อายุน้อยกว่ามากแล้วสิ่งนี้มันทำให้ท่านเนี่ยเหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งคุณจะรู้สึกสนุกสนานร่าเริงรู้สึกมีความสุขท่านมีความสุขเมื่อได้เมาท์มอยท่านมีความสุขเมื่อได้ท่องเที่ยวได้เมาท์มอยกับเพื่อนสาวได้คุยระบายปัญหาให้กับญาติพี่น้องฟังสิ่งนี้มันทำให้ท่านเนี่ยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะมีอะไรดีๆเข้ามาท่านเดินหันหลังให้อดีตเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆแล้วคุณปรารถนาความสันโดษชีวิตในบ้านไร่ความสงบสุขการมีความสุขในชีวิตโดย พอใจในตัวเองอ่ะเหมือนกับว่าคุณอ่ะต้องการที่จะมีความสุขในชีวิตโดยพึงพอใจในการใช้ชีวิตของตัวเองรักตัวเองให้เป็นและมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่า ทำไมมันจะต้องมีเพศตรงข้ามอ่ะพยายามจะเข้ามาจับฉันน่ะฉันไม่ใช่นางมโนลาที่โดนพานบุญอ่ะเอาบ่วงนาคบาศมาจับไปถวายกษัตริย์ คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่รักธรรมชาติ รักสันโดษรักอิสระถ้าเลือกเกิดได้เนี่ยคุณก็อยากจะเกิดเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นชาวไร่ที่มีตังเป็นลูกชาวไร่ชาวนาที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวมีเงินใช้มีบ้านอยู่มีอาหารดีๆกินแค่นี้คือสิ่งที่คุณน่ะต้องการคุณไม่ได้ปรารถนาอยากจะเป็นคนเด่นคนดังหรือปรารถนาอยากจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคนเด่นคนดังในวงการเลยสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคือคุณปรารถนาจะแบบชีวิตแบบยูโทเปียชีวิตที่ยูโทเปียเป็นสังคมอุดมคติของพวกอเมริกันชนที่เป็นสังคมที่มีความสุขอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆอยู่กันแบบมีความสุขทำอาหารกินร่วมกันเป็นสังคมที่แบบ ชาวบ้านน่ะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแล้วก็อยู่กันแบบราชาปกครองลูกอยู่กันแบบลักษณะเหมือนกับว่าอยู่กันแบบพ่อกับลูกอยู่กันแบบ บ้านๆอ่ะเหมือนกับว่าคุณอ่ะอยากจะอยู่ในสังคมที่ ไม่เฟกไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันสังคมที่มีความเรียบง่าย คุณเบื่อความเฟก คุณเบื่อความจอมปลอมคุณเบื่อเรื่องโกหกคุณเบื่อเรื่องความจอมปลอมคุณเบื่อความเฟกคุณเบื่อทุกอย่างที่คุณเห็นในอดีตว่าคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกแต่พอเวลาผ่านไปอ่ะคุณถึงเข้าใจความจริงว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันสวยงามอ่ะความจริงมันไม่ได้สวยงามเลยสิ่งที่คุณคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่สวยงามนะมันเป็นสิ่งที่วุ่นวายปัญหาเยอะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณแสวงหาคุณแสวงหาการอยู่ด้วยตัวเองคุณแสวงหาการสัมผัสธรรมชาติคุณแสวงหาความสงบสุขในจิตใจคุณแสวงหาสถานที่ที่คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณคุณเบื่อกับคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเพราะหวังจะจับคุณเข้ามาหาคุณเนี่ยเพราะหวังจะหลอกคุณเข้ามาตีสนิทกับคุณเพื่อหวังผลประโยชน์คุณเบื่อความรู้สึกแบบนี้แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนตาสว่างอะว่าถ้าฉันน่ะเชื่อความรู้สึกของตัวเองอะฉันก็คงจะไม่มายืนอยู่ในจุดที่ลำบาก คือคุณน่ะเป็นคนที่แบบเหมือนมีเซนส์น่ะว่า คนคนนี้คบได้ คนคนนี้เป็นคนดี คนคนนี้เป็นคนไม่ดี คือคุณอะสัมผัสได้บางอย่างอะว่าคนที่เข้ามาหาคุณอะมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ในบางเรื่องเนี่ยคุณก็เลี่ยงที่จะตอบ ในบางเรื่องเนี่ยคุณก็ขอพูดความจริงไปเลยก็ได้ แต่ในบางเรื่องคุณคิดว่าถึงคุณจะพูดความจริงออกไปอะมันก็ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าบุคลิกคุณอะมันไม่ได้ดูเป็นเด็กเรียน มันไม่ได้ดูเป็นเด็กเกเร มันไม่ได้ดูเป็นเด็กที่แบบมีอะไรโดดเด่นอะคือบุคลิกของคุณมันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะเพียงแค่ว่าคุณอะพอเริ่มมีอายุมากขึ้น คุณเริ่มกล้าตัดสินใจหรือเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งเนี้ยมันก็ทำให้คุณอะมีความสุข ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นเดอะสตาร์โดดเด่นเด่นดัง เป็นคนที่ใครๆก็สนใจ เป็นคนที่ใครๆก็อยากรู้จัก ใครๆก็สนใจ ใครๆก็พูดถึง เพราะคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างมาก และคุณก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองว่าคุณอะมีดีมากพอที่จะเลี้ยงดูเพศตรงข้ามได้ เพราะเนี่ยมันก็เป็นไพ่ ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ยมาคู่กัน ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ย woman เนี่ย woman holding a coin ผู้หญิงถือเงินกับผู้ชายถือเงิน เหมือนกับว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีเนื้อคู่ ตัวคุณเองก็เป็นคนมีเนื้อคู่ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจักรวาลนะจะเหวี่ยงคนที่ใช่อะมาให้คุณเอง คุณอาจจะคาดหวังว่าคบกับคนนี้น่าจะคบได้นานอ่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด แต่คุณก็ตัดสินใจไม่ได้ มีคนบอกให้เลิกกันนะ เลิกกัน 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 แต่คุณก็ตัดสินใจอะว่าจะไม่เลิกกับคนนี้เด็ดขาด เพราะว่าคุณตัดสินใจไปแล้วไงว่าเนี่ยฉันน่ะจะเอาแบบนี้ ฉันจะดำเนินธุรกิจแบบนี้ ฉันจะทำงานแบบนี้ ฉันจะสร้างบ้านแบบนี้ ฉันจะทำสวนแบบนี้ คือคุณน่ะเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างมาอย่างดี แต่ว่ามันจะทำได้ไหม มันจะสำเร็จไหมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของบุญของกรรมด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะคะ บทสรุปนะคะ เขาวงกต Family Great Graduate Travel ในเดือนธันวาคมเนี่ย จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น คุณจะมีความสุขเมื่อได้เดินทางไกล งานของคุณ ผลงานของคุณ งานของคุณจะได้รับการยอมรับ หน้าที่การงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าดี มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวเมืองนอก งานของคุณเนี่ยได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากมหาชน ผลงานของคุณเนี่ยเป็นที่ถูกใจหลายๆคน ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาบางอย่างที่คุณไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง อาจจะเป็นปัญหาที่คุณ แก้ไม่ได้ คิดไม่ตก หรือพยายามจะแก้แล้วแต่ไม่รู้จะแก้อะไร พยายามจะ พูดเรื่องที่ตัวเองเข้าใจให้คนอื่นเข้าใจ คือเหมือนคุณสัมผัสได้ว่า มันกำลังจะมีปัญหาหนักๆเข้ามา เพราะนี่คือเขาวงกต คุณสัมผัสได้ว่ามันกำลังจะมีปัญหาหนักๆเข้ามา แล้วอาจจะหาทางออกของปัญหาไม่เจอ คุณเข้าใจดีนะว่าความไร้เดียงสาของคุณน่ะ ความสนุกสนานร่าเริง ความไร้เดียงสาของคุณน่ะ สิ่งนี้มันตกทอดไปยังโจรมิจฉาชีพ หมายความว่าคุณน่ะมีความไร้เดียงสาอยู่ในตัว มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว และในความไร้เดียงสาและในความเป็นเด็กเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโกง ยิ่งถ้าไปเจอพวกแก๊งขอทานเนี่ยยิ่งหนัก หมายความว่าคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบนิสัยซื่อๆ เป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนนิสัยซื่อๆนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักของคุณนะคะ Status quo New Supportive Connection Happy Successful Increase คุณจะสมหวังในความรักค่ะ คนคนนั้นเป็นคนที่คุณคบกับเขานะ แล้วคุณมีความสุข แล้วก็ได้ไพ่ Increase นะคะ ทรัพย์สินเงินทอง เมื่อคุณได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ คนคนนี้เขาจะทำให้คุณมีความสุข เขาจะทำให้คุณรวยขึ้น และเขาเข้ามา support สนับสนุนในทุกอย่างที่คุณทำ คุณชอบวาดรูป เขาก็สนับสนุนให้คุณเนี่ยเป็นจิตรกรที่ทำงานวาดรูปจริงจัง แนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ให้ แนะนำงานดีๆให้ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการ support จากเพศตรงข้าม ถ้าคุณเป็นคนชอบทำอาหาร เป็นคนทำอาหารอร่อย เพศตรงข้ามอาจจะให้เงินลงทุนคุณไปเปิดร้านอาหารก็ได้ คุณจะได้รับการ ช่วยเหลือทางด้านการเงินจากคนรัก แล้วก็คุณจะมีความสุขมาก เหมือนโลกใบนี้เป็นของคุณ การเงินของคุณเนี่ยมันจะ increase เพิ่มขึ้น ทรัพย์สินเงินทองของคุณมันจะเพิ่มพูน และคุณเองก็เป็นคนที่มีประวัติที่ดี ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีประวัติที่น่าสนใจ ตัวคุณมีประวัติที่ คนเห็นแล้วแบบอยากรู้จักอยากเป็นเพื่อนด้วย ก็คือตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีดีในตัวไม่จำเป็นที่คุณจะต้องง้อเพศตรงข้ามหรือไปตามตื้อจนทำให้เพศตรงข้ามมองว่าคุณเนี่ยเป็นโรคจิต โรคประสาท คือคุณน่ะมีสิ่งดีๆในตัวก็เยอะนะคะตัวคุณเองอ่ะก็มีตัวคุณเองอ่ะก็มีอะไรดีๆในตัว ตั้งเยอะตั้งแยะเพศตรงข้ามเขาก็มองเห็นตรงนี้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีอะไรดีๆในตัวมีสิ่งดีๆในตัวมีอะไรดีๆในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเพศตรงข้ามก็ควรจะรู้ด้วยว่าคุณเนี่ย เนี่ยได้ไพ่ใบเดิมนะคะ reward คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถและในเดือนธันวาเนี่ยกำลังจะได้รางวัลมีเกณฑ์อาจจะได้ถ้วยรางวัลได้ใบยกย่องเชิดชูเกียรติได้ใบเกียรติบัตรได้รับรางวัลอะไรสักอย่างอาจจะเป็นรางวัลแข่งกีฬาสีรางวัลร้องเพลงรางวัลอะไรสักอย่างรางวัลประกวดหนูน้อยนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยคือคุณน่ะจะประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ คุณอาจจะมีความรักครั้งใหม่กับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ คุณจะมีความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีธาตุดิน ราศีมังกร ราศีพฤษภค่ะ ไม่รวมราศีกัน ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับความก้าวหน้าในอาชีพตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไง คุณอาจจะยอมที่จะเลิกกับคนรักแล้วก็บินไปเรียนต่อต่างประเทศ คุณอาจจะยอมถอยห่าง คุณจะยอมถอยห่างจากเรื่องความรักเพื่อจะได้ไปทำงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ เมื่อคุณไปทำงานที่ใหม่อ่ะ คุณก็ต้องปรับตัวเยอะ เพราะที่ทำงานในที่ใหม่อ่ะ มันก็มีทั้งเสือสิงห์กระทิงแรด พวกไดโนเสาร์เต่าล้านปี พวกหัวเก่า พวกคิดอะไรแบบเก่าๆ พวกทำงานแบบโบราณโบราณไม่พัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนคุณอ่ะ ก็จะต้องพยายามปรับตัว หรือต้องพยายามใจเย็น ต้องพยายามปรับตัว ต้องพยายามใจเย็น อย่าไปถือสาคนแก่ คนบ้า คนเมาค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ